ถ้าธรรมชาติสามอย่างเนี่ยไม่มีอยู่ในโลกเนี่ย ไม่มีความจำเป็นที่ผู้เจ้าจะต้องเกิดมาเลย ความแก่ความเจ็บความตาย สามธรรมชาตินี้เป็นเหตุให้ต้องมีสัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้นนี่จำไว้เลย ผู้เจ้าเกิดมาบนโลกเนี่ยเพื่อมาแก้ปัญหานี้โดยตรงว่าทำยังไงไม่ต้องตายศาสนาพุทธสอนเรื่องนี้ให้เราเข้าใจ และนี่คือความทุกข์ของสัตว์ทุกชีวิต ของชีวิตทุกชีวิตที่มีการเกิดมาเพราะมันจะเดินไปสู่ความตายหมดมีใครไม่ตายบ้างยกมือ ตายหมด นี่ปัญหาของชีวิตเนี่ย เพราะฉะนั้นพระเจ้ามองไกล ไม่ได้มองแค่10 20 30 ปี100 ปีนี่ แต่มองไปที่สุดเลยที่สุดของชีวิตคือต้องตายแล้วเอ๊ะแล้วทำไมเราต้องตาย ไม่ตายได้ไหม นี่พระเจ้าเคยถามสาวกว่าถ้าพวกปริพาชกเนี่ย คือนักบวชลัทธิอื่นเนี่ย มาถามพวกเธอว่า พวกเธอบวชไปทำไม ตอบยากนะเนี่ย นะอาตมาถามมาปฏิบัติธรรมกันทำไม โยมก็จะตอบไปหลากหลายเลย ตรงเป้าบ้างไม่ตรงบ้างตื้นบ้างลึกบ้างพระเจ้าบอกถ้าเขาถามอย่างเนี้ย ให้ตอบว่าพวกเราเนี่ยบวชมาเพื่อรอบรู้ซึ่งทุกข์ แล้วถ้าเขาถามต่อว่าไอ้ทุกข์ของท่านมันคืออะไร อยากรู้ทุกข์อะไรนักหนา ก็ให้ตอบว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นทุกข์ ก็คือตัวอายตนะของเราเนี่ยคือตัวกายตัวใจของเราเนี่ยคือกองทุกข์ เราบวชมาเพื่อรอบรู้ซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งเป็นทุกข์นั้น เป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะมันเดินไปสู่ความเสื่อมไง เดินสู่ความไม่เที่ยงเสื่อมแตกสลายในที่สุดปัญหาคือตรงนี้